มวนแล้วมวนแล้ว รับรับรวยๆนะน้องดิว ตอบแทนขึ้นหมื่นล้านก็แล้วกัน เฮ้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  ขอเสียงคนจะได้ผัวเพิ่มนะ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่อุสาวแหล่บ้านนา กาว่าได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจิมสวยดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเป็นสีอายเขาฝากทักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ มาที่จากบ้านนา มาหาน้องว่าประคองความหาให้สดใส เอานี่แม่สองคนนี่แม่เอานี่เอาคอยถ่ายรูปให้วิดีโออยู่เนี่ยเอา
เออพ่อไปยังเราตีกันสองคนนะว่าแต่ผู้อื่นยังมาไก่เรา เออให้เราตีกันพ่อๆซะบัดที่นี่
อยู่ใส่ละเจ้าหน้าที่ก็บ่มีบ่
เอาเจ้าหน้าที่มาเซ็นเราไปจากบ้านเนี่ย
อยู่ใส่ละตำรวจอยู่ใส่
ตำรวจว่ามีสหอกำลังมา
สหอยู่ใส่มาเม่งเลย
พ่อเวียงเราเมาคักแล้ว
เออบอลถ้าได้เป็นยังไงดอกเป็นเมาซื้อดอก
อืม เมาคนดึงกันได้ซื้อว่าได้ตีกัน
เราหยอกกันเราหยอกกันนะซื้อ
ไปเอาเราไปพักผ่อนคนกำลังม่วน
เออ แต่ว่าอย่าใกล้น้องดิวใครเด้อผู้ละร้อยเลยนะ เอาเอาเชิญเจ้าหน้าที่ครับ มาไหลกับลังอยู่ เอาสุดๆให้เจ้าหน้าที่ไว้นะครับ
อ่ะมวนกันต่อเดี๋ยวเอาจังสี่สังวนา เพลงนี้เริ่มไหมแต่สิผ้าพี่น้องเฮ็ดบุญมันจังสิบ่ห่าวตัว
โอ้แมนนี่เนาะ
เออเอามาลูกมามาเข้ามากับหมอลำสายบุญมือนี้นะครับเป็นงานเฉลิมฉลองสัญญาบัตรพัดยศพระครูชั้นโทพระครูวีระธรรมธรนะครับมือนี้พร้อมกับงานเฉลิมฉลองพระเจดีย์ของเฮานำอ่ะลงไปข้างล่างครับเงินทุกบาททุกสตางค์
เขาว่า
ว่าเป็นการเรียนไล่เด้อพี่น้องเด้อเป็นการเชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญน้ำกัน
เอาเราเพลงซ่าให้เพิ่นรถพักสัน
เออคืออยู่
เรียนได้สันเพลงเร็วเดี๋ยวขากันอีกละ
แมน
อันนี้จักโทรศัพท์ผู้ใดข่อยก็จับมาถ่ายวิดีโอเสยว่าโทรศัพท์ให้ล่ะ โอ้ยเอาโทรศัพท์มาเจ้าเสยเนาะ โอ้ยหลักฐานนี่หลักฐานนี่ดีว่าล่ะมุเจ้าว่า
เออ
เออฮะครับ
อ่ะเชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญนะครับถือว่าเป็นงานการกุศลน้ำกันครับทุกบาททุกสตางค์มอบให้กับทางวัดบ้านเฮาเบิดนะครับพี่น้องอ่ะ
บอบอเราเพลงซ่าดีกว่า เราเพลงซ่าดีกว่าเอาพี่น้องนางลงครับอ่าพี่น้องนางลงนางลง
กับงานเพลง
นะครับนางลงร่วมทำบุญหนึ่งย่างไปจะซ่าดีก็
ลง
อ่าอยู่ในกันจะโซ่แจ้งเด้อ อายุน้ำกันจุดสอดแจ้งเด้อเออเคลียร์เราไปมาเนี่ย ปิดวงสาวน้อยนะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนครับวันเกิดผมนะครับแจกไข่ไก่หนึ่งแสนฟอง
ครับ นั่น
เวทีหมอลำสองคณะตั้งข้างกันเลยสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสอง
เออ ครับ
รถแห่สาวน้อยเล่นสองคัน
นั่น
รถแห่สาวน้อยมวนปะครับเมื่อเนี่ย เออจ้างได้อีกเด้อจ้างมาอีกเอาลองบอลลองเพลงเร็วลองเพลงสายพี่น้องฟังจากต้นฉบับกันแล้วกันครับห้องได้ช่วยกันห้องจุกเสียงดังให้รวยกว่าคนที่ผมมืออีกครับ
โอ้มักย่องไปได้คนเฮาเนาะ บ่มีผู้บ่อยากรวยเด้เนาะ
ไป
อืม
สวัสดีครับ นี่บ่เป็นจอมยุทธได้เนี่ย
เอา
อันนี้บ่เป็นจอมยุทธ
ไม่หยังกันน่ะ
ลูกชายพ่อใหญ่ยุทธ สวัสดีครับผม
เป็นยังไงพี่น้องมาหลายบ่มื้อเดียว
ปาดผมมาหลายหลายแต่เนี่ยบ่เห็นคนกันยังว่า
มืดฟ้าพ่อเด่นแม่นบ่
ครับผม
แสงสีเสียงสาวน้อยแพงๆเป็นจังไดแน่
โอ้ยเหลี่ยมตาไว้เนาะ
โอ้ มายามยามนอกทางอำเภอเกษตรวิสัย
แม่น
โอ้บริการแม่กี้น้องตอมผู้พิการทางสายตา
จันแม็กกี้ นี่เราผู้อยู่เบื้องหลังช่วงรายการแมวล่าพาเพื่อน
แล้ว ส่งโควิดพามวน
นี่คนนี่แหละผู้พาเพื่อนพาหมอ
เอาผ้าพี่น้องบ้านเมืองบัวมวนจังหวัดได้มั้ยนี่ไป
ครับผม ฟังพระเอกลำ